สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับเกม Clicky Keyboard Tower นะครับในเกมนี้ก็จะเกี่ยวกับคีย์บอร์ดแล้วก็ ASMR แล้วก็ Obby นะครับ ASMR คืออะไร ASMR ก็คือเสียงที่ทำให้เราแบบผ่อนคลาย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะผ่อนคลายยังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับมันก็จะเป็นเสียงคีย์บอร์ดต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กอะไรของมันไปเรื่อยนะครับแล้วก็ Obby Obby ก็คือการที่เราหลบสิ่งกีดขวางหลบอุปสรรคต่างๆเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้นะครับไปรับชมกันเลย โอเคงั้นเริ่มจาก ขั้นแรกเลยผมยังอยู่ขั้นแรกอยู่เลยนะครับ เราก็จะฟังเสียงคีย์บอร์ด ASMR ไปเรื่อยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า มันผ่อนคลายจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ลองฟังดูนะครับแต่สำหรับผมก็ เฉยๆ นะครับแล้วก็จะมีคีย์บอร์ดให้เราเลือกเสียงมากมายนะครับผมจะลองเปลี่ยนเสียงให้ดูนะครับขอไปถึงโอ๊ย เดี๋ยว มันตบกันได้ด้วยเหรอ ถ้าเขาดักอยู่อย่างนี้ผมก็ไปต่อไม่ได้เลยเดี๋ยวผมลืมบอกว่ามันจะมีเสียงอื่นด้วยก็คืออย่างเช่นเสียงนี้คีมี่คีผมลองกดเลยนะปึ้ง โอเคเสียงก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมต้องไปจัดการไอ้เจ้านั่นก่อนไอ้เจ้านั่นมันโอ้โหมันเกรียนมากเลย คือผมเพิ่งเริ่มปุ๊บก็โดนเกรียนเลยนะ <laughs> ผมโดนเกรียนผมโดนเกรียน ผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอ หาวิธีก่อน มีไหม แล้วเขาไปเอามือตบมาจากไหนเนี่ย คือผมจะมาผ่อนคลายแบบเดินชิวๆแต่ผมรู้สึกเริ่มไม่ชิวแล้วผมเริ่มจะหัวร้อนแล้ว โอเคปึ๊บปึ๊บไว้ไงโอ้โหผมทันโอ้โหผมเซียนผมเซียน ผมไปต่อเลยนี่แต่ผมอยากรู้มากเลยเขาไปเอามาจากไหนเนี่ย ข้างล่างอะ slap gear นั่นน่ะเหรอ ต้องเติมซื้อมาปะใช่ไหม เดี๋ยวผมกดก่อน QR ได้ไหม QR 70 เองถูกๆไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาหัวร้อน <laughs> ขนาดผมโดนเองผมยังหัวร้อนเลยขนาดเพิ่งเริ่มแท้ๆก็ยังโดนเกรียนเลยนะฮะ เป็นไงครับคุณผู้ชมเสียงนี้คีมี่ ค่อนข้างเบาใช่ไหม เดี๋ยวกลับมาเป็นเสียงที่มันแบบ อันนี้ ทำไมเป็นสีแดงอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โหโอเคเกือบแล้วงั้นผมไปทางนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า ไม่เอาดีกว่ากล้าเสี่ยง ผมขอเสี่ยงดีกว่าไปนะอย่างนี้แหละง่ายกว่า และนี่คืออะไรปุ่มนี้ ปุ่มนี้คือ อ๋อเอาไว้แกล้งคนอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับโอเคงั้นผมขอปรับเป็นเสียงเดิม ผมปรับเสียงเดิมแหละ เพิ่มความผ่อนคลายตรงไหนมากยิ่งขึ้นนะผมลองเกลียนดูปึ๊บแบบนี้โอ้ไม่ทัน <laughs> เอ้า แล้วผมพลาดเอง โอเคผมขอเอาใหม่ เอาใหม่เลย ผมว่าผมจะไปถึงจุดหมายได้ไหมเนี่ยคิดว่ามันน่าจะยากนะเกมนี้มันที่แรกผมคิดว่าเกมนี้มันจะแบบชิลๆง่ายๆสบายๆผ่อนคลายแต่ผมรู้สึกว่าเริ่มไม่ผ่อนคลายแล้ว <laughs> เนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยเกรียนๆมากเลยตัวเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยไม่ทันโอ้โห ไปยังไงครับเนี่ย โอ้ my god โอเค ผมหาทางกลับมาจุดเดิมได้แล้ว ไอ้ผมที่ผมตายก็คือตรงนี้แหละ ก็จะพยายามผ่านไปเรื่อย หวังว่าคงจะไม่โดนใครเกรียนอีกนะครับ <chuckles> อันนี้ทำไมเป็นเส้นแบบนี้ อ๋อ มันเลื่อนอัตโนมัติ โอเค ใน spacebar ต่อมา เอ้ย มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแฮะ ผมอยู่ชั้นประมาณชั้น3แล้ว ทำไมมันเริ่มสั่น หรือผมคิดไปเอง ผมน่าจะคิดไปเองนะครับ แต่รู้สึกว่ามันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆจริง แล้วอย่างนี้ไปยังไงเนี่ย นี่ไหม ผมลองปรับ shift lock แบบนี้ จะได้หมุนง่ายๆ ปั๊บ โอ้โห เสียววูบเลยเมื่อกี้ <chuckles> เดี๋ยว อีกที อีกที ขออีกที ปึ๊บ โอ้โห มันเสียวตกจริงๆนะครับ ที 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 ปึ๊บ โอเค ผ่าน ชิวๆครับ รอบนี้ชิวๆ ถือว่ายังง่ายอยู่สำหรับผมนะ ยังง่ายอยู่ โอเค แต่เมื่อกี้ก็มีเสียวๆเหมือนกัน คิดว่าข้างบนน่าจะยากกว่านี้ ขออย่างเดียวขออย่าให้โดนเกรียนแค่นั้นก็พอครับ <chuckles> ถ้าไม่มีผู้คนมาเกรียนนะ นี่ผมไปถึงชั้นเท่าไหร่แล้วไม่รู้ เดี๋ยวขอดูข้างบนก่อนว่ามันต้องไปถึงไหน โอ้ย สูงลิบลิ่วอยู่ครับ นี่ก็มาชั้นที่5แล้ว 5ไหม 1 2 3 4 5 ประมาณ 4-5 ประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้ปุ่มใหญ่มาก ปุ่มใหญ่นี่คือแบบโดดสบาย โอเค แต่ผมงงว่าเกมผมมันแหลกอะไรไม่รู้ มันแบบมันเหมือนมันกระตุกกระตุกอะไรบางอย่าง เหมือน frame rate มัน drop โอ้โห เกือบร่วง เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว อันนี้ก็เริ่มแบบ ไอ้เส้นนี้คืออะไร โอ้โห เส้นนี้คือ speed พุ่งไปเลยแบบนี้ โอเค เริ่มยากจริง เริ่มยากจริงครับ อันนี้ต้อง ถ้าใครเล่นบน โทรศัพท์นะครับ ผมไม่แนะนำ เล่นบนคีย์บอร์ดก็ยากแล้วนะครับ อย่าไปเล่นบนโทรศัพท์เลย เชื่อผม มาเล่นบนคีย์บอร์ดกันเถอะ โอเค ผมอยากรู้มากเลยว่าที่เขาซื้อมามันเท่าไหร่ ขอดูก่อน 249 คุณผู้ชมครับ ไอเกียร์เมื่อกี้ <chuckles> ไอเกียร์เมื่อกี้มันแบบว่า มันลงทุน 249 Robux เพื่อที่จะมาเกรียนผู้คนนะครับ โอ้โห มันแบบ มันลงทุนจริงนะฮะ โอเค แต่ไม่เป็นไร ผ่านมาได้ละ โอเค มันเริ่มยากขึ้นเลย มันเริ่มมีลูกเล่นนะครับ อย่างเช่นแบบ เมื่อกี้ ทางเมื่อกี้มันเป็นแบบ แต่ลูกศรเห็นไหมลูกศรนั่นนะครับ ไอ้ลูกศรเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเดินอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้กดเดินเลย มันเริ่มยากขึ้นครับ มันเริ่มยากขึ้น อันนี้สบายชิวๆ อุ้ย เมื่อกี้ผมโดน damage เหรอ เลือดลด แต่เลือดเกมนี้สามารถเด้งได้ครับ อุ้ย อีกแล้ว เลือดผมเหลือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห ผ่านยังไงเนี่ย แบบนี้ไหม อุ้ย เฮ้ย มันจะผ่านไหมเนี่ยผมเนี่ย เอ้า <chuckles> เกม <laughs> ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่เหมาะกับผมแล้วผมว่ามันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมขออีกรอบหนึ่งครั้งสุดท้าย ถ้าครั้งนี้นะ ผมไปแล้วผมไปไม่สุดแล้วผมตายอีกนี่ผมก็จะเลิกแล้วไปครับไปกันต่อโอเคผมหาทางกลับมาถึงจุดเดิมได้แล้วแต่ว่าถ้าผมตายอีกนี่ผมจะเลิกเล่นแล้วนะรู้สึกว่าจุด checkpoint หรือว่าจุดที่เราเกิดใหม่ มันไม่ได้เกิดใกล้ๆมันเกิดที่ข้างล่างสุดเลยครับคุณผู้ชมอย่างเช่นถ้าผมตายแบบที่มันสูงๆมากแล้วผมไม่ได้แบบกลับมาที่เดิมได้ง่ายๆมันต้องใช้เวลากลับที่เดิมอะนานมากนะครับมันควรจะมีจุด checkpoint ที่แบบใกล้ๆนะครับตอนนี้ผมยืนรอให้เลือดด้านขวาบนมันเต็มอยู่ มันแบบมันเหมือนแบบว่าโดนไอ้ตัวขาวๆไอ้เสาขาวๆอะแล้วเลือดเรามันจะลดลงใช่ไหมผมก็ต้องรอมันรีก่อนผมไม่กล้าเสี่ยงเลยตอนนี้ อีกนิดนึงก็จะเต็มแล้ว โอเคเลือดผมเต็มแล้ว หวังว่าครั้งนี้จะไม่ตายและอะไรข้างบนมันบังอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โฮ เมื่อกี้ <laughs> โดน ไม่นึกว่าเลือดมันจะลดไปแบบเยอะขนาดนี้เดี๋ยวต้องรอกว่าจะเต็มอีกแล้ว รอต่อไป โอเคเลือดกลับมาเต็มแล้วอย่างงี้ต่อแบบนี้ปึ๊บๆโอ้โฮจะตายอีกแล้ว จะตายง่ายเหลือเกิน โอเคผมผ่านไปได้แล้วสบายแล้วทางนี้ถ้าผ่านนี้ได้ก็น่าจะสบายแล้วมั้งผมว่านะ ไม่น่าจะมีอุ๊ยนั่นไงเรียบร้อย ผมว่า อีกครั้งหนึ่งไหมอีกครั้งหนึ่งไหมผมให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไหม โอเคงั้นผมจะ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนี่ผมหลายครั้งแล้วนะผมรู้สึกว่ามันแบบมันยากเหลือเกิน ถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านอีกก็จะเตรียมปิดคลิปเลย ครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เป็นความผิดของผมเอง ผมพลาดโอเคผมกลับมาจุดเดิมได้แล้วครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆแบบ จริงๆเลยไม่เอาแล้ว มันยากเหลือเกินก็ถ้าคุณผู้ชมก็เล่นในโทรศัพท์ผมไม่แนะนำนะย้ำอีกทีหนึ่งไม่แนะนำให้เล่นเลยเกมนี้มันบังคับยากแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรในการ กลับมาหลังจากที่คุณ fail นะครับคุณ fail แม้แต่ครั้งเดียวก็กลับมานานเหลือเกินแต่ครั้งนี้ผมขอเปลี่ยนเสียงคีย์บอร์ดเป็นอีกเสียงหนึ่งเพื่อ ความเป็นสิริมงคลนะครับหวังว่าผมจะผ่านไปได้เสียงนี้คีมี่ คีมี่คี เสียงนุ่มขึ้นเยอะเลย ยิ่งสบายสบาย ชิวๆนะครับ ASMR ตรงไหน <laughs> อุ๊ยโอ้โหดีนะไม่ตายรอดอยู่ ชิลไหมชิลไหมรอบนี้ชิลไหม เอรอบนี้ชิลอยู่ครับรอบนี้ชิลอยู่รอบนี้ง่ายๆอยู่ง่ายๆอยู่ยังไม่เจอยากๆเอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรแปลกแล้วอันนี้คือประหลาดแล้วคืออะไรเนี่ย อ๋อปีนขึ้นแบบนี้เหรอ โอเค โอ้โฮข้างบนเหลืออีกยาวไกลเลยหนทาง จะผ่านไหมเนี่ย คือเกมนี้มันควรจะมีจุด checkpoint ให้ผมนะแต่พอมันไม่มีแล้วมันแบบมันยากมากเลย จะไปต่อไป โอ้เขาจะมี slap gear แบบแนะนำตามทางให้ตลอดทางนะครับเหมือนเกมนี้เขาแบบเขาจะให้คนเกรียนให้ได้แหละเออ เพราะถ้าใครเล่นเซิร์ฟสาธารณะแบบผมแบบเนี้ย ก็ แนะนำไปเล่นเซิร์ฟส่วนตัวดีกว่า <laughs> อย่ามาเล่นเซิร์ฟสาธารณะแบบผมเลยโดนเกรียนแบบผมนี่ก็หัวร้อนเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังง่ายๆ basic basic สีแดง นี่ชิวๆครับชิวๆ หวังว่าผมจะไปถึงฝั่งฝันได้นะครับ อุ๊ย เกือบแล้ว เกือบเดินแล้วเมื่อกี้ เดินเพลินไง พูดเพลินแล้วก็เดินเพลิน เกือบแล้วครับ นี่ง่ายๆ นี่ชิวๆ สบายๆ ASMR ก็ฟังเสียงคีย์บอร์ดไปเพลินๆนะครับ แต่ผมไม่เพลินครับ <chuckles> ผมลำบากเหลือเกิน กับไอ้เกมนี้ ถ้าใครที่ชอบบริหารอารมณ์ แล้วก็ เกี่ยวกับความหัวร้อนง่าย แนะนำให้เล่นเกมนี้ แล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันทางไปต่อไม่ได้ ถ้าชื่นชอบความหัวร้อนเนี่ยต้องเกมนี้เลยครับ เฮ้ยๆ โอ้โฮ ผมก็พูดชิวๆ แป๊บนึง แป๊บนึง มันหายได้ โอ้โฮ พี่แบบ <chuckles> พี่ใจแบบ ใจตกอยู่ตะตุ่มเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะหายไง ปกติแล้วเดินแล้วมันไม่หายไงครับ โอ้โฮ อันนี้จะหายอีกไหมเนี่ย หายแน่ๆ หายแน่ๆแหละ หายไหม โอเค ไม่หาย โอ้โฮ แบบเกือบ ผมชิลไม่ได้เลยครับเกมนี้ เกมนี้ห้ามชิลครับ ผมจะไม่ชิลแหละ ผมจะแบบเอาจริงอะรอบนี้ แล้วนี่ไปไง โอเค ไปอย่างงี้นี่เอง เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โฮ มัน เมื่อกี้มันพาผมเดินเองนะ ผมไม่ได้เดิน มันเริ่มยากขึ้นแล้ว ว่าเล่นยิ่งไปแบบ เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งขึ้นสูงๆ มันจะยิ่งไม่ชิลแล้ว มันจะเริ่มลำบาก อันนี้มันจะเริ่มยากขึ้นแล้ว นี่ แต่เสียงคีย์บอร์ดมันหายไปไหนอะ ข้างบนไม่มีเสียงคีย์บอร์ดให้เหรอ เดี๋ยว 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 อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย อ้าว แล้วผม โอ้โฮ ผมขึ้นไปสูงมากแล้วอยู่ดีเกมก็รีเซิร์ฟ อ้าว โอ้ ผมโดนเกรียนตั้งแต่คนยันเขาเรียกว่าอะไร คนสร้างเกมก็เกรียนผม ผมไม่เล่นแล้ว ออก บาย